สวัสดีครับวันนี้กับพบผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับพบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับมือใหม่ครับทั้งหมดของเกมของ Evil Hunter Tycoon นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับจุดแรกที่ผมจะพามาแนะนำก็เป็นระบบของเกมต่างๆครับว่ามันมีระบบอะไรกันบ้างครับโดยจุดแรกที่จะพาไปดูก็คือตรงระบบความยากตรงนี้ครับโดยตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบความยากทั้งหมดคือประมาณตรงนี้ตามที่เห็นเลยนะฮะคือช่วงเริ่มต้นคือจะเป็นช่วงที่ง่ายสุดมันจะไม่มีเงื่อนไขแต่เวลาเพื่อนๆจะเขาเรียกอะไรเป็นเลื่อนขึ้นมาตรงระดับธรรมดาเนี่ยก็คือความยากของ monster มันจะเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันจะมีบอกอยู่นะฮะคือยิ่งระดับขึ้นไปยากเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งขึ้นเก่งขึ้นเท่านั้นนะฮะ โดยขั้นตอนการที่เราจะขึ้นจากคำว่าง่ายเนี่ยมาเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะมีตรงนี้บอกเห็นไหมครับจำนวน hunter ที่มีการเกิดใหม่มากกว่า1ครั้งก็คือจุติ1ครั้งเนี่ย1ดาวนี่แหละมันจะมีบังคับจะต้องทำ2ตัวถึงจะมาระดับนี้ได้ โดยขั้นตอนการที่เราจะทำให้มันแบบเขาเรียกอะไรตรงเนี้ยจุติเกิดใหม่มากกว่า1ครั้งได้เนี่ยคือมันต้องเลเวลเต็มครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะก็โดยแต่ละครเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะมี1ดาวพอตรงนี้1ดาวปุ๊บก็คือจุติ1ครั้งเห็นไหมเราก็ต้องเก็บเลเวลให้เต็มปุ๊บแล้วมันก็จะมีจุติ2ดาวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนถึง5ดาวอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็จะเป็นขั้นตอนแรกๆง่ายๆก่อนเนาะ โอเคโดยตรงเนี้ยมันจะมีระดับตั้งแต่ง่ายจนถึงยากสุด ยอดฝีมือผู้เชี่ยวชาญทุกอย่าง1 2 3แล้วก็จะเป็น boost super boost chaos แล้วก็ Abyss นะก็คือระดับยากสุดๆตอนนี้ครับที่เข้ามาล่าสุดเนาะมันจะมีเงื่อนไขอยู่บอกสมมติว่าจะต้องผ่านกี่คนอันนี้ก็ต้องจุติ1ครั้ง2ตัว จุติ2ครั้ง3ตัว จุติ3ครั้ง4ตัว จุติ4ครั้ง5ตัวก็คือต้องมีตัว4ดาว5ตัวนะฮะต่อมาที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับก็คือจะต้องมีจำนวนเกิดใหม่5ครั้งก็คือ5ดาวเต็มนะครับครบ10ตัวถึงจะขึ้นมาทุกยากได้และตั้งแต่นั้นก็คือไม่จำกัดแล้วครับคือหลังจากนั้นก็คือได้หมดแล้วครับตั้งแต่ตรงนี้ไปก็คือ10ตัวขึ้นไปก็คือได้ตลอดนะฮะโอเคตรงระบบตรงนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับต่อไปเรามาดูตัวระบบด้านล่างตรงนี้ครับด้านล่างจอนะจะมีอันแรกครับก็จะเป็นตัวก่อสร้างนี่ก็คือจะเป็นอะไรจะเป็นพวกอาคารต่างๆนะมันจะมีผลต่างๆอย่างเช่นตัวนี้ไม่ได้ buff เพิ่มเงินอันนี้ได้ buff เพิ่มแบบ off drop ของอะไรประมาณนี้หรือน้ำพุแห่งชีวิตก็คือแบบพวกเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยมันจะมีของต่างๆให้เราสร้างเนาะ และขั้นตอนการสร้างเนี่ยมันก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆคือไออัพออกประชุมตรงนี้ครับหอประชุมหมู่บ้านเนี่ยยิ่งเราอัพเลเวลสูงมาเท่าไหร่มันก็สามารถอัพเลเวลพวกอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเช่นร้านค้าเดี๋ยวเราพาไปดูร้านค้าเลยเนาะก็ร้านค้าจุดแรกเนี่ยก็จะมีแบบพวกนี้ครับเนี่ยเป็นร้านตีร้านสร้างอาวุธเนาะมันจะมีตั้งแต่ขั้นแรกก็คือธรรมดาจนถึงเหนือขั้นก็คือขั้นสุดท้ายนะ มันโดยตัวเนี้ยมันจะสามารถได้สร้างทั้งอาวุธเสื้อถุงมือรองเท้าอะไรประมาณนี้เพื่อนๆสามารถมาสร้างได้ที่ตรงนี้เนาะ ส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นร้านสร้างอุปกรณ์ประดิษฐ์ไอ้พวกนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสร้างแบบพวกของประดับไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือเป็นสร้อยประมาณนี้สามารถสร้างตรงนี้ได้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นร้านยานะก็คือเอาไว้ craft ยานะก็คือเวลาเรา craft ยาเนี่ยเราก็จะเอายาเนี่ยให้ hunter เอาไว้ซื้อขายนะเราจะได้เงินกลับมาในหมู่บ้านตรงนี้นะอันนี้คือเงินหมู่บ้านนะเงิน hunter ก็จะแยกกันนะ ต่อไประบบนี้ก็จะเป็นตัวที่สำคัญสำคัญก็มีตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นระบบศูนย์พยาบาลเนาะก็คือแบบว่าจะต้องคอยครับ รับซื้อพวกของเนี่ย item จากฮีโร่เนี่ยแบบผ้าพันแผลอะไรเงี้ยเราต้องมาคอย craft ให้เขานะเพราะว่าฮีโร่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะไปฟาร์มมาเห็นไหมเลือดมันจะน้อยมันก็จะกลับมาคิวตรงนี้เนาะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะโดยค่า hunter เนี่ยมันจะมีความหิวอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเราให้ดู hunter อีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะมีความหิวแล้วต้องคอยมาทำอาหารให้เราก็ต้องมา craft รับพวกเนื้ออะไรพวกนี้เนาะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอยู่ ต่อไปก็จะเป็นระบบเตียงนอนเนาะก็คือให้พักผ่อนเพื่อพลังงานนะฮะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเหล้าเนาะก็คือเป็นพวกอาหารต่างๆเนาะเป็นพวกดื่มนะเครื่องดื่ม drinking นะจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะประมาณนี้นะก็คือต้องผลิตทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดเพราะว่ามันจะต้องใช้ทั้งหมดนะ ต่อมาระบบนี้ก็จะเป็นร้านขายอาวุธเนาะคือเราต้อง craft มาแล้วแล้วก็ต้อง up ขั้นด้วย สมมติว่าตอนเนี้ยร้านค้าอาวุธเลเวล3เนี่ยเราจะขายอาวุธที่เลเวล3ได้หมด แล้วของที่เรา craft ตอนนี้ก็คือ craft ได้เลเวล3เหมือนกันเห็นไหมครับก็คือจะต้องเป็นระดับเดียวกันนะ คือถ้าเราไป up ตรงเนี้ยโรงตีเหล็กยังเลเวล2อยู่แล้วไป up ที่ขายเนี่ยเลเวล2เลเวล3เนี่ยหรือ up ที่ขายเลเวล2แต่เรา craft ของเลเวล3มาเนี่ยก็จะไม่สามารถขายได้นะเราจะต้องให้ up เป็นเลเวลเดียวกัน เช่น ร้านค้าอาวุธเลเวล3เนี่ยของก็ต้องเลเวล1ถึง3ขายได้หมดอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะ ร้านอุปกรณ์เครื่องป้องกันก็เหมือนกันครับก็ต้องตอนนี้ของเลเวล2ใช่ไหมแต่ตอนนี้เห็นไหมจะเขียนได้เลยว่าร้านเนี่ยมันแบบเนี่ยของเลเวล3เนี่ยผลิตมาแล้วแต่ไม่สามารถขายได้เราต้อง up ก่อนครับปุ๊บเห็นไหมเราก็สามารถให้ hunter มาซื้อได้แล้วก็จะเป็นระบบประมาณนี้เนาะ ต่อไปอันนี้จะเป็นระบบตีบวกนะก็คือสามารถตีบวกลง orb อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนี่ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์แบบพวกสร้อยพวกแหวนนะต่างๆนะนี่ก็เป็นร้านขายยานะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อมาครับที่สำคัญก็จะเป็นอันนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นพวก หอประชุมเนาะที่เราบอกไปแล้วเมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวร้านรับซื้อตลาดรับซื้อเราสามารถ up ขั้นได้เรื่อยๆนะคือสมมติว่าเพื่อนๆเล่นหนูขั้นง่ายตอนนี้หรือขั้นธรรมดาขั้นยากเนี่ยก็จะได้ของตามนั้นเลยนะพอเพื่อนๆขึ้นไปสมมติว่าเราผ่านไปถึงยอดฝีมือได้แล้วก็มา up ขั้นแล้วก็ค่อย up ไปมันจะรับของขั้นยอดฝีมือได้อะไรประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ต่อมาครับ Academy คืออะไร Academy ก็คือ up ไปเลยก็ได้ครับมันจะเป็นที่ไว้เปลี่ยนอาชีพ up skill อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแนะนำอีกทีนึง ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงฝึกครับอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราข้ามมาเนี่ยคือเรา hunter ที่แบบมาถึงปุ๊บเนี่ยเลเวลมันยังศูนย์อยู่เงี้ยเราสามารถให้มันกินสมุดแล้วก็ ข้ามแบบจุติ1มาได้พอนี้เสร็จกินเสร็จปุ๊บมันก็จะข้ามจุติ2มาได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมี trick ด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้ ต่อมาครับ dungeon เนาะ dungeon ก็คือตรงนี้แหละอันที่อยู่ตรงนี้ครับเราสามารถกดตรงเนี้ยแล้วก็ส่งคนไปลงได้ครับไปชั้นได้เรื่อยๆขึ้นก็ได้นะฮะยิ่งไปชั้นลึกๆเท่าไหร่มันก็จะได้ของดีมากเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะในชั้นนี้เราก็ส่ง hunter ไปนะเนี่ย แล้วก็รอระหว่างเนี้ยเราก็รอ hunter เข้าไปสำรวจ dungeon มันจะมีเวลาบอกอยู่คือเวลามันไปสำรวจเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี item นะเดี๋ยวรอ hunter มันเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ hunter มาแล้วนะมันก็จะมีนับเวลาถอยหลังครับเนี่ยพอมันเข้ามาถอยหลังเสร็จปุ๊บนะใช่ไหมเราก็เนี่ย hunter ก็เราก็รอ hunter ให้มันไปเขาเรียกอะไรนะ ไปฟาร์ม dungeon นะมันจะมี monster ให้มาสู้เนี่ยมันสามารถลงได้สูงสุด5ตัวเนาะ ตอนนี้ผมก็เอาตัวดาบลงมาก่อนเนาะเพราะว่ามันตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดตอนนี้เท่าที่มีนะฮะ ก็เป็น ID ใหม่ที่ผมมาเล่นให้ดูเนาะเนี่ยมันก็จะฟาร์มของไปนะมันก็คือฆ่า monster แบบนี้แหละแต่มันไม่ได้ EP ได้อะไรนะใน dungeon เนี่ยมันจะเอาไว้ฟาร์มของอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งเนาะ มันก็จะไล่มาตั้งแต่ 0% ถึง 100% เนี่ยพอทบ 100% เนี่ยเราก็จะเจอบอสนะฮะเนี่ยพอบอสตัวนี้ก็ตายปุ๊บเราก็กดรับของ เห็นไหมตรงนี้คือฟรีนะสามารถลงได้ทั้งวันนะมันจะได้หมวกได้อะไรพวกนี้แล้วเพื่อนๆสามารถดูสรุปผลการเขาเรียกอะไรนะว่าการเนี่ยฟาร์มอะไรได้บ้างมันจะได้ขนนกด้วยเนาะตรงนี้ฟรีเนี่ยก็ได้อุปกรณ์ต่างๆเนาะนี่เป็น dungeon นะ ต่อมาครับก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นตัวกิลนะก็คือกองบัญชากิลก็คือถ้าสร้างได้ตอนไหนก็สร้างไปเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโคลอสเซียมนะเอาไว้ลงแบบ PVP นะ ส่วนไอตัวเนี้ยก็คือเป็นเขาเรียกเป็น quest เนาะก็คือเราเลือกว่าให้ quest ปุ๊บแล้วก็จะให้ตัวไหนทำบ้างก็เลือกไปเลย5ตัวก็ได้400ตัวเงี้ย succubus อะไรเงี้ยแล้วก็ให้มันฆ่าไปแล้วก็จะได้เงินพอเสร็จ quest ก็ได้ประมาณ 80,000 อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยอ๋อไม่ใช่อันนี้นี่บ้านตรงนี้เนี่ยครับคือบ้านตรงเนี้ยยิ่งอัพได้เยอะขึ้นเนี่ยความจุ hunter จะได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้สามารถความจุ hunter ได้ถึง12โต12คนแล้วนะเห็นไหม hunter เห็นไหม โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูระบบ hunter ตรงนี้เลยนะครับโดยระบบ hunter เนี่ยผมจะบอกก่อนว่ามันจะมีเรียงตามนี้เนาะเดี๋ยวสามารถดูทางด้านขวาอันนี้ก็ได้ครับ โดยขั้นเขาเรียกอะไรต่ำสุดก็คือจะเป็น normal ก็คือตัว N นี่เนาะพอขึ้นแก่งขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัว R คือ Legend หรือ Rare นะฮะ พอขึ้นมาก็เป็น Super นะ Super นะก็จะเป็น Super มันจะดีความนี้ขึ้นมานะ โดยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นตัว H นะหรือว่า Heroic เนาะก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ดีต่อมาส่วนที่ดีที่สุดแบบสายฟรีที่มันสามารถเขาเรียกอะไรนะออกมาได้ก็คือเป็นตัว Legend นะก็จะเป็นตัว L แบบนี้นะ ประมาณนี้เลยเนาะจะเป็นตัว L ที่ดีที่สุดคือมันจะไม่มีมันจริงๆมันมี ulti ด้วยนะ ultimate ด้วยแต่ว่า ultimate เนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการอัพเอาจาก L ขึ้นไปนะมันจะไม่สามารถเปิดได้ตัวultimate เนาะมันจะเป็นประมาณนี้เป็น N R S แล้วก็ Heroic แล้วก็ L เนาะ L จะเป็นสูงที่สุดเนาะประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นโกดังหมู่บ้านนะโกดังหมู่บ้านเราสามารถดูได้ว่าของในหมู่บ้านเรามีอะไรบ้างตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธเนี่ยนะเราสามารถเลือก choice ได้ว่าจะเป็นอาวุธเป็นเสื้อเป็นอะไรเงี้ยเราสามารถดูได้ว่าในหมู่บ้านเรามีอะไรก็บ้างนะอันนี้จะเป็นร้านขวดยาถ้าเรามีขวดยาอยู่ก็สามารถดูได้ส่วนนี้ก็จะเป็น item ต่างๆที่พวก hunter มาขายในหมู่บ้านเราสามารถเอาของพวกนี้เอามาค้าเป็นอาวุธเป็นของเป็นอะไรได้ตามนั้นนะฮะประมาณนี้ นี่อันนี้เป็น skill rune แต่ต้องไปเล่นแบบด่าสูงกว่านี้หน่อยถึงจะมีนะประมาณนี้อันนี้จะเป็น item พิเศษแบบพวกเติม orb เติมอะไรเงี้ยที่เติมเงินหรือใช้เพชรในการซื้อมานะจะเป็นของตรงนี้นะโอเค ต่อไปร้านค้าก็เป็นแบบนี้เนาะนี่ร้านค้าเดี๋ยวผมจะแนะนำว่า มือใหม่เนี่ยควรซื้ออะไรบ้างช่วงแรกเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจเริ่มต้นนะให้เพื่อนๆมาดูแพ็คตรงนี้นะ สำหรับผมแนะนำนะ ชุดแรกให้เราซื้อชุดนี้มาก่อนเลย1อัน แล้วก็มาซื้อชุดนี้ให้ครบ3อันเลยก็คือเนี่ยซื้อมาเนี่ย1แล้วทีนี้ก็ซื้อ3ให้หมดเนาะช่วงแรกๆจะซื้ออันนี้ก่อน พอหลังจากนั้นเมื่อเพื่อนเพื่อนมีเพชรเหลือๆเนี่ย ให้มาตกกดร้านค้ายมณีนะอันนี้สายฟรีซื้อได้นะตามที่ผมบอกเลยนะ ให้เพื่อนๆลงมาครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตัวเนี้ยฮะ fairy และสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เพื่อนๆถ้ามีงบเท่าไหร่หรือมีเพชรเท่าไหร่เนี่ยให้พยายามมาซื้อ fairy ครับ เนี่ย fairy พวกเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยค้างคาวเนี่ยที่ผมซื้อมาแล้ว2อันเนี่ยมันจะได้ skill ดูดเลือดเนาะมันไม่ใช่ดูดแค่ตัวเดียวครับมันจะได้ดูดทั้งหมู่บ้านนะหรือว่ามังกรตัวนี้เนี่ยรับเลี้ยงมังกรน้อยเนี่ยเตะๆอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยทำให้พลังโจมตีของ hunter ทั้งหมดคือ hunter ทุกตัวเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 6% ครับอันนี้ซื้อนะฮะถ้ามีตังก็ซื้อเลยหรือว่าจิ้งจอกมีก็ซื้อนะครับซื้อให้หมดครับช่วงแรกค่อยมาซื้อพวกนี้ให้หมดก่อน ตัวเนี้ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเนี่ยซื้อให้หมดเลยนะฮะ เพชรจะต้องใช้ประมาณเกือบ1,000ก็ซื้อก่อนเนาะอาจจะเป็นตรงนี้ที่เป็นจุดสำคัญนะ ที่เหลือยังไม่ต้องซื้ออะไรมากมายครับหลังจากนั้นค่อยมาซื้อพวก costume ทีหลังเลยครับหรือว่าอยากจะให้ขอบแบบของเนี่ยก็ซื้อไอ้พวกนี้สักตัวหนึ่งครับโดยพวกเนี้ยเวลาซื้อเนี่ยเวลา hunter มันฆ่าแล้วมันจะมี item ตกพื้นใช่ไหมเราสามารถให้พวกเนี้ยมันจะเก็บขึ้นมาแล้วก็ให้เราฟรีๆได้เลยนะจะเป็นของที่ค่อนข้างดีนะคือบางทีเราไม่ต้องรับของจากหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ทำให้แบบว่า hunter ไม่ต้องแบบมาขายของให้เราเราก็เอาของขายให้ hunter อย่างเดียวก็ได้นะประมาณนี้เนาะ โอเคตรงระบบทั่วไปก็มีประมาณนี้ก่อนครับ โอเคครับจุดต่อไปเราจะพามาดูวิธีการคัดตัวละครหรือว่าการนับแต้มของฮีโร่นะครับว่านับยังไงครับ โดยแต้มเนี่ยมันจะมีประมาณ2แบบเดี๋ยวผมจะพาให้ดูก่อนโดยสีขาวอย่างเงี้ยเขาจะนับเป็น0แต้มนะครับเนี่ยเขาจะดู status เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้เป็นสีขาวไหมสีขาวเนี่ยคือ0แต้มเขาจะไม่นับเลย พอขึ้นมาเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับสีฟ้าเนี่ยจะนับ1แต้มนะโอเคต่อมาครับสมมุติเรามีสีส้มเนี่ยจะนับ2แต้มโอเคเพื่อนๆนับประมาณนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยฮีโร่ที่เขาจะเล่นกันจริงๆเนี่ยเขาจะเก็บตั้งแต่ heroic ขึ้นไปถึง legend เท่านั้นครับส่วนตั้งแต่ super rare เนี่ยตรงเนี้ยเราจะทิ้งหมดนะฮะเราจะไม่ทิ้งเราจะไม่เก็บอย่างเดียวเลยนะแต่ถามว่าการที่เราจะเก็บ heroic ได้เนี่ยเราต้องดู status หรือแต้มของมันด้วยอย่างเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะว่าแต้มยังไงที่ทุกคนจะเก็บไว้สมมติว่าตอนนี้สีส้มเนี่ยนับเป็น2ใช่ไหมสีส้มนี่ก็2แต้มอันนี้ก็เป็น2แต้มก็เป็น4แล้วสีฟ้านับเป็น1แต้มนับเป็น1แต้มอันนี้ก็เป็น2 4 5 6แล้วนะ6แล้วนี่ก็7 8 9 10มาเงี้ย10อย่างเงี้ย10แต้มเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าไงมันไม่ผ่านเกณฑ์ถามว่าจะทำยังไงถึงจะเป็นผ่านเกณฑ์แล้ว heroic มันถึงจะดี heroic เนี่ยมันจะต้องให้ได้อย่างน้อย13แต้มขึ้นไปก็คือจะเป็นยังไงก็ได้ครับอย่างสีส้มหมดเลยก็ได้สมมติเป็นส้ม1เป็น2 4 6 8 10อย่างเงี้ย แล้วก็12อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย10ขึ้นมาเป็นสีฟ้าอันนึงก็ได้เป็น13แต้มอย่างเงี้ยเราจะเก็บอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูเนาะ ว่า13แต้มเป็นไงเพื่อนๆดูทางซ้ายมือเลยเนาะก็จะเป็น13แต้มแบบนี้เราจะเก็บไว้แล้วก็ พอถึงเวลาเนี่ยเราจะสามารถเอาหินเนี่ยหินตรงเนี้ยนะปลุกพลังเนี่ยพอ13แต้มเราปลุกพลังด้วยหินสีฟ้าเราไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัว ฮีโร่ตัวเนี้ยจาก heroic เนี่ยมันจะกลายเป็น legend ครับก็คือจะกลายเป็นแบบนี้ พอเป็น legend เนี่ย มันก็จะเป็นแต้มอีกแบบหนึ่งมันจะกลายเป็น legend ขึ้นมาแล้วถามว่า heroic ที่เขาเก็บไว้เพราะอะไรเวลาเราเอา heroic เนี่ยไล่ออกจากหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยเราจะได้หินก้อนนี้มาครับคือหินก้อนสีแดงเนี่ยมันจะเอามา up ตัวนี้ครับเนี่ย up พลังให้ legendary หรือว่าตัว legendary เนี่ยมันจะกลายเป็น ultimate นะครับหรือว่าสีรุ้งๆเลยนะฮะ ก็คือเราต้องใช้สีก้อนเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยแต้มเต็มเนี่ยใช้สีก้อนปุ๊บมันจะกลายเป็น ฮีโร่ ultimate ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นวิธีการที่เราจะทำให้แบบ คัดตัวละครไว้แต่ช่วงแรกที่เพื่อนๆเริ่มต้นเล่นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสมากครับก็เก็บ S มาก่อนแต่พวก R กับพวก normal เนี่ยให้ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ วิธีการนับแต้มก็แบบนี้สมมติว่าถ้าแต้มแบบตัวเนี้ยนะจะเป็นสีส้มเนี่ยก็นับไปเลยเนี่ยทั้งหมดมีเท่าไหร่อ่ะ2แต้มคูณอย่างละ2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 2 18 แต้มอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ full แล้วก็ดีมากเลยครับก็สามารถอัพเป็นขั้นแบบ สีรุ้งได้เลยนะโอเคก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเอาตัวสีรุ้งให้ดูนะเพื่อนๆลองดูทางจอได้เลยนะจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับก็คือพออัพปุ๊บมันจะเป็นพลังมันจะแบบเพิ่มมันจะเป็นพวกสถานะต่างๆเนี่ยจะกลายเป็นสีม่วงเนาะมันก็จะเป็นแบบเก่งขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยนะประมาณนี้เนาะโอเคครับแนะนำตัวละครก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับต่อไปเรามาดูตัวระบบอาชีพครับโดยเกมนี้จริงๆเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ4อาชีพครับโดยอาชีพแรกก็คือจะเป็น Berserker น่าจะเป็นพวกที่ใช้ดาบทั้งหมดเนาะ ต่อมาครับอีกสายหนึ่งก็จะเป็น Sorcerer หรือนักเวทต่างๆนะฮะนี่ตัวนี้นะฮะ ต่อมาสายที่3ก็จะเป็นพวก Paladin เป็นพวกแทงหรือว่าพวกทำ damage แบบ damage บอสได้แบบนี้นะต่อมาก็จะเป็น Ranger คือนักธนูครับใช้แบบนี้ครับก็จะมี4อาชีพนี้เนาะหลักๆนะต่อไปผมจะแนะนำอาชีพสำหรับคนที่เริ่มต้นจริงๆนะผมจะแนะนำว่าควรทำอะไรบ้างโดยช่วงแรกๆที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยอาจจะอยู่ตั้งแต่ง่ายจนถึงผู้เชี่ยวชาญเนาะโดยถึง5ช่องเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าเป็น สองอาชีพนี้คือจะเป็น Berserker หรือว่า Ranger ก็ได้แต่จริงๆที่ผมการันตีแนะนำว่าน่าจะทำเนี่ยคือทำ Ranger ดีกว่าครับพอ Ranger เนี่ยพอเราเนี่ยทำทีนึงเนี่ยมันสามารถใช้ยาวถึงได้ตั้งแต่ boost ถึงขึ้นทุกอย่าง1 2 3แล้วถึง boost ได้เลยนะก็จะเป็นตัวนี้แหละที่ผมแนะนำก่อน Ranger เนาะเนื่องจากตัว Ranger เนี่ยมันมี damage ด้วยแต่อาจจะยิงช้าหน่อย แต่มันยิงไกลมันเลยฟาร์มได้ง่ายแล้วก็ไวนะฮะเนี่ยดูตัวผมจะมี Ranger ค่อนข้างเยอะนะส่วนตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมให้เป็นระดับ2แล้วกันก็จะเป็นพวก Berserker แต่ Berserker เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันปั้นง่ายครับเนี่ย พอมันใช้ skill ปุ๊บของ skill class ของมันเนี่ยแบบ Fury เนี่ยมันจะทำให้ความเร็วโจมตีลดลงไปอีกเหลือความเร็ว 0.25 ทำให้เป็นความเร็วโจมตีสูงสุดมันสามารถ boost damage ได้ค่อนข้างแรงหรือสูงมากนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับจะเป็น2อาชีพนี้ที่เหมาะกับในช่วงแรกนะฮะ พอต่อมาเนี่ยเมื่อเพื่อนๆขึ้นถึงแบบผู้เชี่ยวชาญไอ้ทุกอย่าง1 ถึง 3แล้วเนี่ย ผมแนะนำอาชีพนี้เป็นทำเป็น Paladin ดีกว่าครับถามว่าทำไมเป็น Paladin เนาะโดย Paladin เนี่ยมันจะเป็น skill หมู่ครับแล้วมันจะทำให้มันฟาร์มง่ายแล้วก็มี damage ด้วยก็คือจริงๆแนะนำว่าถ้าเกิดได้ตัวระดับ H ขึ้นไปหรือว่าLegend ไปเนี่ยถ้าเป็นตัว Paladin ก็ปั้นเลยก็ได้ครับหรือว่าจะปั้น Ranger มาด้วย2ตัวนี้เป็นคู่กันช่วงแรกครับ คือมันสามารถ boost damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ฟาร์มได้ไวนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมเนี่ยพอ Berserker เนี่ยพอมันใช้เนี่ยมันจะเป็นความเร็วสูงสุดคือ 0.25 ครับมันทำให้สามารถฟาร์มเร็วนะ damage 40,000 ต่อวิครับถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะฮะ จริงๆตัวอื่นเนี่ยมันก็เสริมขึ้นมาได้ส่วนพวกนักเวทเนี่ยยังไม่ต้องรีบทำก็ได้ครับ พอเพื่อนๆถึงทุกยาก3หรือว่าจะขึ้น boost 1เนี่ยทำไต่สวนมาก่อนเนาะจะเป็นอาชีพเนาะเดี๋ยวผมจะ ส่งคลิปไปให้ดูนะในตรงนี้ครับสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะจะเป็นตัวลิงก์ข้างบนนะกดไปดูได้ไต่สวนนะจะเป็นตัวนี้แหละที่เหมาะกับปั้นในช่วงแรกตั้งแต่ง่ายสุดเนี่ยหรือตั้งแต่ทุกยากขึ้นไปเนี่ยจนถึงทุกยาก3เนี่ยให้ปั้นไต่สวนให้มันดีครับมันจะเก่งมากครับก็คือปั้นมาเลยยาวๆเนาะจะเป็น2ตัวนี้ก่อนพอเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบขึ้นจากทุกยาก3มาเป็น boost เนี่ยก็ต้องไปดูคลิป ดาร์กลอร์ด เนาะอยู่ในช่องผมนะต้องทำตัวนั้นครับถึงจะผ่าน boost ได้ก็จะเป็นนักเวท darklord มีไต่สวน ส่วนตัวที่3เนี่ย ที่จะทำที่ผมบอกตอนแรกเราทำถ้าเกิดทำ Ranger มามันก็จะดีใช่ไหม เพราะว่า Ranger เนี่ยมันทำ damage ได้ดีกว่า Berserk นะจริงๆอ่ะ Berserk มันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นอาชีพที่ผมแนะนำในช่วงแรกนะฮะต่อไปครับเราจะไม่แนะนำการวิธีการฟาร์มนะครับแล้วก็แนะนำต่างๆนะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยโดยตัวเกมเนี่ยมันจะมีที่ฟาร์มอยู่3ที่คือตรงนี้คือบ่อที่1นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นบ่อตัวพวก orc พวกไอ Lycan อะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันจะไม่เก่งมากแล้วมันก็สามารถฟาร์มได้ช่วงแรกแต่จริงๆผมไม่แนะนำนะหรือช่อง2เนี่ยจะเป็นพวกซอมบี้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยดีนะไม่แนะนำแต่จริงๆผมอยากจะแนะนำว่าตั้งแต่เล่นตั้งแต่ด่านเริ่มต้นด่าน1จนถึงด่านสุดท้ายเนี่ย ผมแนะนำเป็นบ่อนี้บ่อเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นปีศาจครับถามว่าทำไมต้องฟาร์มบ่อนี้นะ โดย item บ่อของพวกนี้มันมีผลมากแล้วก็ดีมากด้วยคือมันสามารถฟาร์มของได้เยอะทำเกราะได้ดีทำอาวุธได้ดีนะเดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงอุปกรณ์อีกทีนึง โดยแนะนำเนี่ยวิธีการฟาร์มเนี่ยให้มาฟาร์มบ่อนี้ครับเราก็กดตรงนี้ครับขับกด hunter แล้วกดวางเขตการล่า ไอ้พวกตัวนี้เนี่ยแบบตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็เก็บไปนี่ก็ได้ครับเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องไล่ทิ้งแต่หลักๆผมแนะนำว่าให้มารวมที่บ่อเดียวเลยครับ คือการฟาร์มบ่อเดียวเนี่ย บางทีมันมีตัวเก่งอยู่แล้วตัวที่มันไม่เก่งเนี่ยมาสามารถมาดูดเลเวลได้แบบตัวเนี้ยแบบบางทีมันยิงไม่ค่อยตายเงี้ย เดี๋ยวรอดูพวกนักดาบเข้ามาด้วยเนี่ยเวลามันจะช่วยฟาร์มเนี่ยหรืออย่างเงี้ยเนี่ยมันจะช่วยกันยิงได้ง่ายกว่าแล้วมันก็จะขึ้นเวลไวเพราะมันจะหารมันไม่ได้หารอ่ะมันจะได้ EXP เท่ากันหมดแหละ แต่มันเป็นการช่วยยิงมันทำให้แบบเพื่อนไม่ตายบ่อยแบบเขาเรียกอะไรไปยืนตัวเดียวมันก็เนี่ยเห็นปะเนี่ย level up แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเนาะก็จะแนะนำฟาร์มบ่อนี้ ส่วนตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะ1ขีด2ขีด3ขีดมันคืออะไรนะครับโดยการที่เราเพิ่มขีดลงไปเนี่ยทำให้ monster เยอะขึ้นสมมติอันนี้ขีดเดียว monster ก็มีประมาณ 5-6 ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอ่ะพอขึ้นมาขีด2มันก็จะมี monster เพิ่มมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวรอดูนะอ่ะ พอขึ้นขีด3เลยก็ได้อ่ะกดขีด3เลยปุ๊บ monster จากปกติเดี๋ยวเราลองรอสักครู่นึงอ่ะลองเทียบตอนนี้เป็นขีดเดียวเห็นไหมมีประมาณ 5-6 ตัว 7 ตัวมันจะมี monster น้อยเกินไป แต่พอเพื่อนๆมากดระดับ3เนี่ยเดี๋ยวลองดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม monster มันจะพลุกพล่านมากขึ้นก็คือยิ่งเรากด ตรงสะพานมากเท่าไหร่เนี่ย monster มันก็จะยิ่งเยอะมากเท่านั้นนะแต่ช่วงแรกเนี่ยถ้าแบบยังไม่เก่งมากแบบพอขึ้นจากระดับง่ายมายากมาทุกยากอะไรเงี้ยก็เริ่มจาก1ขีดก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นเป็น2เป็น3ไปเรื่อยๆนะมันจะทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวเห็นไหมเนี่ยพอมีนักดาบตัวเนี้ยที่ผมบอกอะมันเก่งๆเนี่ยมันก็สามารถฟาร์มได้ไวไงครับเนี่ย ปรับ3ทีตายเห็นไหมเนี่ยปุ๊บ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 ซอยยิกเห็นไหม แล้วมันจะช่วยได้แบบบางทีเราเล่น Ranger ใช่ไหม Ranger ก็ยิงจากระยะไกลแล้วตัวนี้ก็คอยแทงให้อย่างเงี้ยคอยทำ damage ให้เนาะ เนี่ยก็จะเป็นแบบช่วงที่แบบว่ามาฟาร์มประมาณนี้นะผมก็แนะนำประมาณนี้แหละว่าฟาร์มบ่อนี้บ่อเดียวแล้วมันเป็น item หลายอย่างเนี่ยที่เหมาะกับการทำชุดกับทำอาวุธเดี๋ยวเราไปดูแนะนำการทำอาวุธเลยว่าควรใส่ชุดแบบไหนกันนะฮะ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาแนะนำอาวุธเริ่มต้นครับที่เหมาะกับการเล่นของตัวละครต่างๆนะฮะจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะมีอาวุธสีฟ้ากับสีม่วงจริงๆสีม่วงมันดีกว่าอยู่แล้วครับเพื่อนๆสามารถมาดูเนี่ยค่าพลังพื้นฐานได้อย่างเช่นตัวนี้1,900อะไรเงี้ยเราก็มาดูว่าของอันนี้มันแรงกว่าไหมสมมติว่าเมื่อกี้ของกระทาใช่ไหม1,900ใช่ไหมอันนี้มันน่าจะแรงกว่าเห็นไหมเป็น5,000เลยครับโดยถามว่าไอ้พวกไอเทมพวกนี้มันมาจากไหนมันมาจากบ่อ3บ่อเดียวก็คือบ่อที่ผมบอกเมื่อกี้แหละว่าฟาร์มบ่อนี้แหละมันจะได้ของจากนี้มาทำ และอาวุธที่แนะนำเนี่ย คือทุกตัวเนี่ยมันควรจะช่วงแรกๆนะตั้งแต่เพื่อนเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนถึงผู้เชี่ยวชาญหรือทุกยากหนึ่งอะไรเงี้ย เน้น Attack Speed ไปก่อนเลยครับแล้วถามว่าโดยไอเทม Attack Speed เนี่ยมันมีอะไรก็คือแบบนี้ครับเนี่ยแล้วถามว่ามันมาจากไหนครับมันมาจากแกนของ Succubus เห็นไหมก็มันอยู่ในโซนนั้นหมดเลยเห็นไหมครับก็คือโซนที่อยู่บ่อที่3หมดเลย Succubus เนี่ยเห็นไหมมันจะได้ Attack Speed 3ถึง8เนี่ยมันค่อนข้างดีมากโดยช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องสนใจพวกไอสัตว์ประเสริฐอะไรพวกนี้มากมายครับมันไม่ออฟมันไม่สำคัญมากครับออฟที่สำคัญจริงๆจะเป็นออฟปีศาจกับออฟ สัตว์ประเสริฐมันใช้แค่2อย่างเนี่ยแหละแล้วก็ออฟบอส3อย่างเนี่ยที่ใช้นะ คือออฟช่วงแรกสัตว์ประเสริฐไม่ต้องสนใจมันเอาไว้ลง PVP นะก็ไม่ต้องใช้มากครับ โดยที่ผมบอกเนี่ยถามว่าทำไมต้องฟาร์มบ่อนี้เพราะว่าบ่อที่3เนี่ย มัน craft ได้ทุกชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะอ่ะ ทุกชิ้นเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นค้อนเป็นอะไรเนี่ยเป็นนักเวทอะไรเงี้ยมันสามารถ craft ได้ที่ตรงนี้หมดเลยจริงๆมีของแวนพายแล้วก็มีของ succubus เนาะมาสามารถ craft อาวุธได้ ต่อมาถามว่าทำไมถึงต้อง craft ต้องฟาร์มบ่อนี้โดยบ่อนี้เนี่ยมันสามารถ craft ตรงนี้ได้ครับเกาะปานีด โดยเกาะตัวนี้เห็นไหมมันมาจากปีกของ succubus เห็นไหมครับแล้วก็เขาของ demon เจ้าหญิงซึ่งฟาร์มได้จากบ่อที่3นะฮะ แล้วมันจะทำให้มันได้ buff อะไรก็คือ buff เสื้อตัวนี้มันจะได้ attack speed บวกอีก8แล้วก็ attack บวกอีก8เห็นไหมตัวเนี้ยถ้าทำสูงสุดได้ก็ยิ่งดีนะฮะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถุงมือเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมาจาก succubus หมดเลยครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมาจากนี่หมดเลยครับซึ่งมันมีผลประโยชน์มากในช่วงแรกๆครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย succubus หมดเลยนะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวยาหรือเป็นอะไรพวกเนี้ย มันก็มียาเห็นไหม succubus เนี่ยมันทำให้แบบเราสามารถเพิ่ม attack speed กับ move speed เพิ่มขึ้นได้ก็เป็นตัวที่สำคัญในช่วงแรกครับส่วนในพวกเนี้ยมันยังไม่สำคัญมากครับแบบพวกเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอะไรพวกเนี้ยหรือพวกไอ้เนี้ยไม่ได้สำคัญมากในช่วงแรกเนาะก็ถ้าจะทำยาก็คือทำยาตัวเพิ่มความเร็วก็พอครับเนี่ยไอเทมที่ผมแนะนำจะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสร้อยเป็นอะไรพวกนี้ครับมันก็มาจาก เนี่ยเห็นไหมแกนของ succubus ผมแดงเห็นไหมเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยเราสามารถ craft ของได้แต่ออฟเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับตัวที่จะเล่นจริงๆเนี่ย ควรจะเป็น Attack Speed ทั้งหมดเลยเนี่ย Attack Speed หมดทุกอย่างเลยทั้งสร้อยทั้งแหวนนะ ก็ให้เน้น Attack Speed ไปเรื่อยๆจนกว่าให้ความเร็วของมันนะครับ ถึง 0.25 ครับตอนนี้แต่ถ้าเป็นโปรดาบเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายแล้วก็ไวเนาะมันจะมี skill แต้มตรงนี้ครับที่เป็นทักษะพิเศษเนี่ยยิ่งเอาครับอัพพิเคนเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้มันตีได้เร็วมากเท่านั้นนะประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นของต่างๆที่จะเล่นอีกสายหนึ่งก็จะเป็นตัวของพาราดีนนะผมอยากจะให้เน้นแบบเน้นค่าหลบนะยิ่งค่าหลบตรงนี้เยอะเท่าไหร่เนี่ย 20-30% เนี่ย มันจะค่อนข้างดีแล้วก็ตายยากนะสามารถไปดูคลิปพาราดีนได้นะหรือว่าไต่สวนตัวนั้นฮะนี่วิธีการซื้อไอเทมก็อยากแนะนำประมาณนี้นะตามที่เพื่อนๆขอมานะฮะ โอเคก็ตรงไอเทมก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับต่อไปเราจะมาสอนเทคนิคการหาเงินง่ายๆสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆคงหาเงินแบบนี้ได้ค่อนข้างยากแล้วก็ช้านะ สมมติว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวฟาร์มแล้วกันมันมีเงินเยอะประมาณแสนเนี่ยเราสามารถหาเงินจากมันได้ยังไงบ้างเราเริ่มตอนแรกนะครับปุ๊บ เรากดปุ๊บแล้วก็ให้มันไปที่ จัดการอุปกรณ์แล้วก็ไปตีบวกครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใน part 2นะในการตีบวกนะ ยิ่งการที่ผมเพื่อนๆเนี่ยตีบวกได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้แบบได้เงินจาก hunter มากเท่านั้นสมมติอันนี้เราตีไปก่อนครับปุ๊บเราไม่เอาใช่ไหมโอเคเรียบร้อยได้เงินมาแสนปุ๊บเราตีไปก่อนปุ๊บเราก็ไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ กดที่อาวุธไปซื้อนะครับคือตอนนี้เรามีธนู3ดาวแล้วเราสามารถใช้ธนู3ดาวใหม่ได้อันนั้นมันของ2ดาวแล้วเราก็กดอย่างนี้ครับเรากดปุ๊บใช่ไหม ซื้อใหม่ครับปุ๊บ ก็คือการตีบวกเนี่ยทำให้มันสามารถหาเงินได้เร็วที่สุดแล้วก็ไวที่สุดแล้วครับเนี่ยสมมติกดนี่ปุ๊บ เราก็มาตีบวกใช่ไหมเมื่อกี้เรามีหินขั้น3เนี่ยถึง250ก้อนเรากดไปเลยครับทีเดียวนะให้มันถึง20ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะลองกดดูนะฮะ อ๋อเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับลืมอัปเกรดนะโอเคครับเรามาต่อกับเมื่อกี้พอดีลืมอัพที่นี่นะฮะตีบวกนะโอเคเราก็กดอันนี้ไอเทมไปแล้วก็กดนี้ฮะให้มันถึง20ครับเวลาตีบวกเนี่ยมันตี auto ไปเลยแล้วเราก็พยายามรับหินตีบวกให้ได้เยอะๆครับเนี่ยพอบวก20ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราได้เงินมาเกือบ 90,000 แล้วเพื่อนๆก็สามารถปั๊มเงินอย่างเงี้ยได้ง่ายๆครับมันมีอีกกรณีหนึ่งที่หากเพื่อนๆอยากจะปั๊มเงินได้อีกเนี่ยก็คือแบบว่าสมมติว่าเมื่อกี้ตัวนี้ตัวหลักของเราตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัว20แล้วใช่ไหมเราก็เอาเนี้ยเอาไปกดที่คลังอุปกรณ์ครับโดยการที่คลังอุปกรณ์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอาไอเทมที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยใส่ไปได้นะฮะ สมมติอันนี้เนี่ยตอนนี้ช่องมันว่างใช่ไหมเรากดใส่ปุ๊บนี่ เท่ากับตอนนี้ไอตัวนี้มันไม่มีธนูใส่แล้วนะเราสามารถเอาตัวเนี้ยไปซื้อธนูใหม่ได้ประมาณนี้แล้วก็ตีบวกเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับว่าบางคนว่าเอ๊ะตอนนี้คลังมันเต็มทำยังไงครับให้เพื่อนๆเอาตัวที่ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนตัว normal อย่างเงี้ยเนี่ยตัวที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนี่ยให้เรากดปุ๊บ แล้วก็เอาไอเทมเนี่ยครับที่ไม่ได้ใช้เนี่ยกลับมาให้ตัวนี้ เห็นไหมตอนนี้คลังเราก็จะว่างแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาตัวนี้ครับเนี่ย กดควบคุมแล้วก็ไล่ทิ้งไปอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงเพื่อนๆก็สามารถทำวน loop นี้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มาซื้ออาวุธใหม่แล้วก็ฟาร์มตีบวกไปเรื่อยฟาร์มตีบวกไปเรื่อยทำให้เพื่อนสามารถมีเงินหลักล้านได้ง่ายๆในช่วงแรกๆนะฮะโอเคครับโอเคครับเนื้อหาในวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรารอดู part 2ของลุงหมีได้ครับก็อันนี้เดี๋ยวพอเพื่อนๆจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งจะเป็นแบบพวกทุกข์ยากขึ้นไปเนาะอันนี้ผมก็ขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ มาแล้ววันนี้กับเสื้อลุงหมีพาเล่นเนื้อผ้า cotton แท้ 100% ใส่นุ่มใส่สบายระบายอากาศดีเหมาะกับเมืองไทยสุดๆพิเศษสุดสำหรับสมาชิกครบรอบ1ปีรับฟรีทันที1ตัวมีทุกไซส์มีทุกขนาดตามตารางหากสนใจสั่งซื้อ add ไลน์ 855AITEW ได้เลยตอนนี้